ช่วงโหนหุ้นกันก่อนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว BJC นะครับ ก็น่าเข้าหรือข้ามก่อนนะครับ ก็ทางด้านของพื้นฐานเนี่ยก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ ว่าหลายคนอาจจะเริ่มจำไม่ได้ละ BJC มันทำอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้มาให้ดูก็คือตัว pie chart เนี่ยว่าเป็นตัวรายได้ของเขาทั้งหมดเนี่ยก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เป็นตัว Retail Store ก็คือตัว Big C นะครับ อันนี้เป็นรายได้หลักของเขาเลย แล้วก็ตัวเขียวเขียวที่ตรงกลางๆเนี่ยเขียวเขียวธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นตัว Packaging เขานะครับก็ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องของตัวที่เป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์พวก เอฟ เอ็ม ซี จี ทั่วไปเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต้นๆนะครับ นี่ก็จะเป็น สาม ธุรกิจหลักของเขานะครับสำหรับตัว BJC นะครับ ถ้าเราดูภาพของปีที่แล้วก่อนเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเขายังไม่ออกนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยก็คือยอดขายเนี่ยเติบโตได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวกำไรก็คือลดลงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า BJC เนี่ย ช่วงปีที่ผ่านมานี่ก็ก็ก็เรียกว่าทรงๆแล้วกันไม่ได้มีอะไรที่แย่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นนะครับ แต่ว่าเรามองปีนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นปีที่เขาปรับตัวขึ้นมาได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เรามาดูก่อนว่าแต่ละธุรกิจเขาเป็นประมาณยังไงบ้าง ก็คือตัว Big C เนี่ยเป็นธุรกิจหลักของเขาที่เห็นประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลักๆก็จะเป็นอยู่ในไทยนะครับ แล้วก็มีบางส่วนจะเป็นที่เวียดนามด้วย เวียดนามเนี่ยมีประมาณสัก ยี่สิบสี่ store นะครับ ที่เมืองไทยก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก store ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็อยู่ใน plan ที่จะเอาเข้าตลาดด้วยนะครับ นี่ก็อยู่ในแผนงานอยู่ก็น่าจะเป็นปีนี้ปีหน้านี่แหละ แล้วก็จะมีตัว convenience store หรือว่าพวกร้านค้าปลีกเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นชื่อโดนใจเนี่ยตอนนี้ก็มี หกพัน กว่าสาขา ซึ่งอันนี้มันเป็นจุดที่เขาพยายามที่จะชูขึ้นมาในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยก็คือการปรับตัวร้านโชห่วยที่อยู่ในตามชุมชนเนี่ยขึ้นมาเป็นร้านที่ทันสมัยขึ้นโดยที่ทางทาง BJC ก็เข้าไปช่วยเลยนะครับนี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นธุรกิจที่เขา พยายามจะปลุกปั้นขึ้นมาเพื่อจะไปสู้ในในกลุ่มของค้าปลีกรายย่อยนะครับนี่ก็เป็นจุดที่ทำขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างจะโอเคด้วยนะครับตอนนี้ก็มี หกพัน กว่าสาขาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูเนี่ยที่วงวงไว้ให้เนี่ยคือเป็น same store sales ของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัวเลขมันอยู่ในขาบวกเกือบทุก quarter เลยนะครับก็จะมีแค่ไตรมาสสี่ที่ลดลงไปนิดนึงนั่นก็เหมือนกับว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็เริ่มเห็นภาพแล้วว่าโดยภาพรวมมันก็ยังเป็นในเชิงบวกอยู่แต่ว่าอย่างที่เห็นกำไรเนี่ยอาจจะโตยังไม่ดีแต่ว่าเรามองปีนี้เนี่ยเทรนด์ของการค้าปลีกอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณของรัฐที่เข้ามาเรื่องของเงินดิจิทัลต่างๆเนี่ยพวกนี้มันจะเสริมในปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนนะครับนี่ก็เลยตัว retail ของเขาก็เลยดูน่าสนใจขึ้นในในช่วงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว Packaging เนี่ยก็เป็นตัวแถวบนนะครับเห็นคร่าวๆก็คือเขาก็มีบรรจุภัณฑ์หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเป็นขวดเป็นอะไรต่างๆอันนี้ก็ถือว่ายังทำได้ค่อนข้างโอเค growth ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเรียกว่าเรียกว่าทรงๆแล้วกันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็ถือว่ายังไปได้ค่อนข้างดีแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตัวสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆที่เขามีก็เป็นสินค้าทั่วไปที่เราพอรู้จักกันบ้างนะครับก็จะเป็นแว็กเซล็อกเป็นซิลเป็นน้ำยาล้างจานอะไรต่างๆพวกนี้ก็ก็คือเขาก็มีพวกนี้อยู่แต่ว่ามันก็เป็นมาแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับงั้นโฟกัสหลักของเขาเนี่ยตอนนี้ก็จะไปอยู่ที่ตัว Retail Store เขานะครับแล้วก็เมื่อวานจริงเราก็พูดกันไปบ้างแล้วว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเรามองว่ากำไรของเขาเนี่ยน่าจะ สไลด์ไม่ได้เปลี่ยนก็ ตัวไตรมาสหนึ่งนะครับก็น่าจะกำไรดีขึ้นนะครับสิบสี่อ่าโทษนะฮะไตรมาสหนึ่งของเขา net profit เลยเนี่ยอาจจะทรงๆนะครับแต่ว่าเราจะมองในในทั้งปีเนี่ยถือว่าเป็นปีเป็นเป็นจุดที่เขาน่าจะเติบโตได้ดีก็คือโตถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เราคาดการณ์นะครับกำไรแต่ละไตรมาสก็อยู่ประมาณสักพันไปพันพันกลางๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นไปได้ก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยเรามองปี สองพันยี่สิบสี่ เติบโตได้ดีแล้วถ้าเขาเติบโตตามที่เราคาดเนี่ยไฮไลท์ที่วงไว้ให้เนี่ยจะเห็นว่า พี อี เขาจะลดลงไปต่ำเลยเหลือแค่สิบสี่เท่าอันนี้ก็เลยเป็นได้ว่า BJC เนี่ยอยู่ในช่วงที่สร้างฐานนะครับเราที่เรามอง Fundamental เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะทรงๆละแล้วปีนี้เนี่ยอย่างที่เรียนก็คือตัว Retail น่าจะทำได้ดีก็เลยมองกำไรเนี่ยเติบโตได้ดีในปีนี้นะครับแล้วก็เรื่องของอันนึงที่เป็นความเสี่ยงที่เมื่อวานพูดไปก็สมมติเงินดิจิทัล delay ออกไปอันนี้อาจจะทำให้ภาพการเติบโตเนี่ยเรียกว่าน้อยไปแต่ยังไงก็ตามเราก็เชื่อว่างบประมาณแล้วก็รัฐบาลเองพยายามที่จะกระตุ้นเรื่อง consumption เนี่ยก็น่าจะช่วยในส่วนของ BJC ได้ไม่ยากนะครับตอนนี้เราก็ใน fundamental เองเราก็ยังแนะนำเป็นซื้อ target price ก็อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่มี upside ที่น่าสนใจเลยนะครับ ไปต่อที่นบเลยนะครับ
ครับก็เอ่อ ผมคิดว่าเรากำลังเห็นสัญญาณบางอย่างของตลาดกำลังเปลี่ยนแปลงไปนะครับเอ่อในรูปนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นผลตอบแทนของหุ้นปีที่แล้วในกลุ่ม Commerce นะครับเทียบกับปีนี้ก็จะเห็นว่าเอ่อปีที่แล้วเนี่ยหุ้นที่วิ่งเข้ามาค่อนข้างดีเนี่ยหรือ outperform เนี่ยแต่ว่าในปีนี้มันจะสลับกันภาพก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเอ่อตัวที่วิ่งดีแล้วในปีที่แล้วเริ่มวิ่งไม่ดีในปีนี้แต่ว่าหุ้นที่วิ่งไม่ดีในปีที่แล้วกลับมาวิ่งดีขึ้นในปีนี้นะครับถึงแม้ว่าตัว BJC เนี่ยเอ่อจะขึ้นมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แต่ว่าก็เริ่มกลับมา outperform ในขณะที่หุ้นบางตัวที่วิ่งไปเยอะมากแล้วเนี่ยเริ่มเหนื่อยนะครับก็เริ่มจะกลับมาเอ่อปรับตัวลงในปีนี้เราก็เริ่มเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของตลาดตรงนี้นะครับ เอ่อแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับเรื่องของตัว Fundamental ด้วยนะครับก็เราเห็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ของอย่างพี่มนต์ก็พูดไปแล้วนะครับว่าในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็จะเห็นว่าตัว เอ่อคาดการณ์กำไรของเราในปีนี้กับของตลาดเนี่ยก็จริงๆเนี่ยผมเนี่ยมีการแก้ไขสไลด์นิดนึงนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราใช้คาดการณ์ของเรา ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะสูงเกินไปนะครับ เพื่อที่จะขจัด bias ที่เรามองว่ากำไรในปีนี้เนี่ยมันของเราทำตั้ง เจ็ดพัน กว่าล้าน แต่ว่าตลาดทำแค่ ห้าพัน ล้านเนี่ยเราอาจจะมองในแง่ดีเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้การคาดการณ์ของตลาดดีกว่านะครับผมเลยมีการแก้สไลด์นิดหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าในปีนี้เนี่ยกำไรของ BJC เนี่ยจะกลับมาเติบโตนะครับ จากปีที่แล้วเนี่ยที่มันทรงตัวหรือว่าติดลบไปเล็กน้อยปีนี้เนี่ยจะกลับมาเติบโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคาดการณ์กำไรของตลาดนะ ถ้าเกิดคาดการณ์ของเราเนี่ยเติบโตพี่มนต์ก็พูดไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเอ่อเราผมไปเปรียบเทียบของเราเนี่ยกับของตลาดเนี่ยของเราก็อาจจะทำไว้อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเราใช้ของตลาดดีกว่าน่าจะขจัด bias ได้นะครับ ก็ปีนี้เนี่ยกำไรจะกลับมาเติบโตดีขึ้นนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยของ sector เนี่ยจะเติบโตแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ ก็จะดูในแง่ของ valuation การประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยเอ่อถ้าในแง่ของตัว พี อี นะครับ consensus พี อี เนี่ยเอ่อถ้าเกิดเป็นของเราเนี่ยเราจะอยู่ต่ำกว่า สิบสี่ เท่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ประมาณการกำไรของตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด เท่า สิบแปด เท่าเนี่ยก็ถือว่ายังต่ำกว่าเอ่อค่าเฉลี่ยของตลาดนะครับ ตลาด sector นี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เท่าครับผม ในแง่ของ P book value เนี่ยภาพเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของตลาดเนี่ยก็คือ P book value ค่อนข้างต่ำมากนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เท่า แล้วในขณะที่ค่าเฉลี่ยของตลาดเนี่ย P book value ของ sector นี้เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า เท่าครับ ในแง่ของ dividend yield เนี่ยก็ถือว่าภาพเหมือนกันทั้งของเราและของตลาดนะครับ ก็คือคาดการณ์ว่าเงินปันผลจากหุ้น BJC เนี่ยจะค่อนข้างดีแล้วก็ดีกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนะครับตลาดคาดไว้อยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ในว่าในแง่ของ upside เนี่ยของเราเนี่ย upside เรามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ราคาเป้าหมายของตลาดเนี่ยที่ สามสิบ บาทเนี่ยจะคิดเป็น upside ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เอ่อขออภัยครับ ประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำกว่าตัว consensus เล็กน้อยนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของ sector นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตัวที่เห็นแตกต่างกันก็คือในแง่ของ พี อี กับ upside แต่นอกนั้นเนี่ยถือว่า valuation เนี่ยก็อยู่ในระดับที่เราคาดการไว้นะครับ ในแง่ของตัว valuation เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่น่าจะกระตุ้นราคาหุ้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเอ่อก็เรามีการคาดการณ์ตัว เซ็ต ห้าสิบ เบื้องต้นไปแล้วนะครับ ก็คือหุ้น BJC เนี่ยคาดว่าจะเข้า เซ็ต ห้าสิบ ในช่วงครึ่งปีหลังครับ แต่ว่าผมมีการคาดการณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์ครั้งแรกด้วย ก็คือตัว เซ็ต อี เอส จี เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าในปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ เรามีตัวกองทุน ที อี เอส จี นะครับ แล้วก็ เอ่อ นักลงทุนก็มีความสนใจกับหุ้นที่จะเข้าใน เซ็ต อี เอส จี ด้วยนะครับ ผมก็เลยมีการคาดการณ์ แล้วก็ หุ้นที่จะเข้า เซ็ต อี เอส จี ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือตัว BJC แล้วก็ได้เรตติ้งระดับ Triple เอ่อ ขออภัยครับ Double A นะครับ ส่วนตัวที่ออกก็มี แปด ตัวนะครับ ก็ตามที่อยู่ในสไลด์นะครับ
โอเค ต่อพี่วัดเลยครับ
ครับด้านเทคนิคนะครับ อันนี้ดูเอ่อดูไกลๆนะฮะก็คือราคาหุ้น BJC นี่ ลงมา ลงมาต่ำสุดในตั้งแต่ปี ปีหนึ่งสามนะฮะหนึ่งสามแล้วก็ไล่มาโอ้โหต่ำกว่าต่ำในรอบเก้าปีนะครับแต่ว่า พอลงมาแล้วเนี่ยข้อดีคือมันทรงตัวตรงนี้มาแล้วเนี่ยกว่า กว่าสองเดือนนะฮะถ้าเราไปดูขยายออกมานะครับอันนี้เป็นราย weekly เห็นว่ามันทรงตัวตรงนี้นานละนะครับแล้วก็ผมเลยให้แนวรับไว้สองจุดนะครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ก็คือก็คือโลโลของรอบนี้แต่ว่าตรงนั้นก็ลึกไปนิดนึงผมเลย ปรับแนวรับอีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือยี่สิบสี่บาทนะครับ <coughs> ส่วนแนวต้านก็ประมาณ ยี่สิบหกจุดสองห้า ถ้าทะลุไปเร็วนะฮะทะลุเนี่ยสามสิบบาทแป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นทะลุปุ๊บเนี่ยมันจะกระโดดไปที่ แนวต้านแรกเลยยี่สิบแปดแล้วก็ไปที่อีกแนวหนึ่งสามสิบบาทนะครับแล้วก็ส่วน ภาพถ้าถ้าเป็นเดย์ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้ก็ให้ดูว่ามันมันสร้างฐานบริเวณยี่สิบสี่เนี่ยมาร่วม เอ่อ สองสามเดือนละนะครับเพราะนั้นทะลุเร็วแรง ถ้าหลุดก็เร็วแรงครับเดี๋ยวเฉลยครับว่าเราจะเข้าหรือข้ามครับ
ได้โอเคงั้นโหวตกันเลยครับ โอเค เป็นเอกฉันท์นะครับว่าเข้าทั้งสามคนนะครับ ก็ง่ายๆของผมนี่ก็คือไงปีนี้มันมี growth อยู่แล้ว อย่างที่นบบอกไม่ว่าจะเป็น consensus หรือว่าของที่เราทำเพราะเรามองในเชิงบวกของธุรกิจ retail อยู่แล้วนะครับงั้นด้วยราคาที่มันต่ำเงี้ยแล้วก็ P ที่มันต่ำกว่า ยี่สิบ เท่ายังไงก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ถูกทางด้าน fundamental ก็ยังแนะนำซื้อนะครับก็เข้าได้ครับ
ครับ ในมุมมองของผมเนี่ย ถ้าจำกันได้เนี่ย ตัว BJC เคยนำมาเป็นโหนหุ้นครั้งหนึ่งนะครับ ตอนช่วงปลายปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นที่ผมมองเนี่ยมันยังขาด Catalyst แต่ว่า Catalyst ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยก็คือการที่จะได้เข้า เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เซ็ต อี เอส จี ตรงนี้เนี่ยถ้าเข้า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยจะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีเลย
อืม
มันน่าจะทำให้บรรดากองทุนสถาบันทั้งในและต่างประเทศเนี่ยกลับมาสนใจหุ้นเหล่านี้เพิ่มขึ้น รวมถึงถ้าเกิดมี แอล ที เอฟ นะครับ เอ่อ ก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อ ไม่เข้า เซ็ต ห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ก็แต่ว่า เอ่อ เราคาดว่าจะเข้าก็เลยคิดว่าน่าสนใจครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาตรงนี้มันค่อนข้างจะอยู่ในระดับนี้นานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่เข้า เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย มันก็มีความเสี่ยงที่ราคาลงมันก็ลงไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ พื้นฐานมันมีดีขึ้นราคาอยู่ในระดับต่ำก็แพ้ยากนะครับ ราคานี้ผมว่าครับ
คือคือด้านเทคนิคนะฮะจะเห็นว่ามันที่ผมทำไว้เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่มีลักษณะแฟลตด้านบนนะครับซึ่งลักษณะอย่างนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ เจ็ดสิบสามสิบ นะฮะจะเบรกทางขึ้นเบรกทางขึ้นนะครับก็เลยเอ่อผมเลย bias bias ซื้อเข้าไปนะครับแต่ถ้าท่านใดที่มองว่าเอ๊ะมันมันเอ่อ <coughs> มันมันยังไม่ค่อยชัดเจนรอซื้อแพงก็ได้นะครับให้มันทะลุ ยี่สิบหกจุดสองห้า แต่ว่าถ้าซื้อตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าซื้อไปก่อนนะครับทะลุ ยี่สิบหกจุดสองห้า แทนที่จะขายนะฮะซื้อเพิ่มอีกนะครับก็คือซื้อสองหนนะครับแล้วก็สามเหลี่ยมแบบนี้ส่วนใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเชียร์เชียร์ทางขึ้นเชียร์เชียร์เข้านะพี่มนต์
อือฮึ ได้ครับโอเคก็ BJC นะครับเป็นเอกฉันท์เข้าทั้งสามคนนะครับได้วันนี้ก็คงครบถ้วนประมาณนี้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ แปดโมงสิบห้า ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ TISCO Securities วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ